สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
เออ นั่นก็ต่อตุกเอาเปิดบ้านบ้านดงนี่ไปอ่ะ
วันนี้ก็มาเอาต่อเลี้ยงนะครับ ห้าลังครับ หกลังครับ ตอนนี้
เขาไม่ได้แม่พยายาม
เลี้ยงไว้หลังบ้านครับ
แม่พยายามหนี
เจอเรียบร้อยครับ
แล้วมันขึ้นไปก่อหางบนเนาะหน้าก็แง่ไปอ่ะเป็นนี่หนี
ขโมยจกไปสี่ลังครับ
หางนี่ตกอยู่ที่ดินน่ะ
ก็เลยต้องมารีบเอานี่ครับ
เออแบบบนระยะแม่นหน้าก็เอาไว้เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมันปิ้งหนีแล้วนะน่ะหนีแล้วนะ
เพราะว่า เลี้ยงไว้กลางทุ่งนานะครับ เป็นจุดเด่นเลยครับ
หนีละ
อยู่ต้นเดียวเลยครับต้นไม้ต้นนี้ครับ
หนีแล้ว
น้องน้องแม่เต็มหูเนาะ
เออมีกันยังมีใครเต็งให้เต็ง
เดี๋ยวจะไม่ได้อะไรนะครับ สองปีแล้วครับ
ไก่กินเอายา
โดนขโมยนะครับ
นั้นก่อหางนั่นน่ะแม่หางนั่นเจ้าบนว่ามันตกเด้อ
สองรังนี้ใหญ่นะครับ รังนี้ยิ่งใหญ่ครับ
เออไปเลี้ยงก็ใหญ่ไว้เต่าของตัวนี่นี่น่าเอาไปเออ เจาะท่อดอยไปมั้ย
แล้วก็เก็บทีละรังกันครับ
มันได้ค่าคนยำเท่าหรือเองฮะ
นะครับ ไม่เอาเดี๋ยวก็กลัวหายนะครับ ดีกว่าไม่ได้ครับ
ของเสด็จนี่มันใจมันไม่เศร้าบนบ่
โดนมาแล้วครับสี่รังครับ
หน้าประตู
ครับก็มารังแรกนะครับ รังใหญ่ที่สุดนะครับ นี่ครับ รังนี้น่าจะมีสองกิโลครับ รังนี้ใหญ่ที่สุดแล้วครับ นะครับฝนตกใหม่ๆนะครับ ต่อจะขยันครับ สร้างรังครับ นะครับ เดี๋ยวก็ให้พานเอ็มแกะครับ งามเหรอ
งามอยู่หรอ
เอาหมดเลยครับไปยกแป้ยัง แปลงหมดยกแป้เดี๋ยว เอาสักสองแผ่นก็ได้ก่ะ
ดูยี่เจ้าค่ะ
ยกกับแป้นะก่ะ เอามืองัดเหรอเอามืองัดเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มืองัดเอา <laughs> ติดลายเฮ้เฮ้
แตกแล้ว แตกแล้ว
<laughs> เอาเข้าพญาแล้วนี่
ตึ้งดี
อ่ามันจะแตกแล้วนะ
นางพญาเนี่ย
เข้าพญาแล้ว
อันนี้นางพญามันเนี่ย
ปล่อยนี่กัน
ว่ามันจะแตกแล้วนะ
โอ้เข้านางพญาไวมากครับ โอ้ใหญ่ครับ ใส่เลยใส่ซ่าไปเลย
ตัวทุกมุกเลย
บดีนี่เดี๋ยวก็แตกแล้ว
ยังดี
หางมันเนี่ยเดี๋ยวก็แตกอ่ะ
มาเอาบ่
หลังแรกครับประมาณสองกิโลครับ ตรงนี้ครับ
ไม่แอบกาตัวเนาะ ปีนจะรีดลงเหียน้องให้
ปีน
นักคอนนักบนเหีย
นี่นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเอารังนี้กันนะครับรูเล็กทุกรังครับ